ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมของครูแคทวันนี้สนุกไหมคะ ไหนใครสามารถตอบถูกได้ทั้งหมด 5 ข้อบ้างยกมือขึ้นเร็ว ว้าว ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้มีความสุขกับการเล่นเกมกันไปแล้ว ต่อไปครูแคทก็จะพาเด็กๆไปดูวิธีการคัดตัวอักษรค่ะ จะคัดอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตัวอักษร ทมณโฑ ออกเสียงว่า ทอ ตัวอักษร ทอผู้เฒ่า ออกเสียงว่า ทอ ตัวอักษร นอเณร ออกเสียงว่า นอ ตัวอักษร ธอธง ออกเสียงว่า ทอ ตัวอักษร ภอสำเภา ออกเสียงว่า พอ ตัวอักษร ศอศาลา ออกเสียงว่า สอ ตัวอักษร ษอฤๅษี ออกเสียงว่า สอ ตัวอักษร ลอจุฬา ออกเสียงว่า ลอ
ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ ที่จะต้องฝึกคัดตัวอักษรลงในสมุด แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆไปหยิบสมุดภาษาไทยวงเล็บหลักเล่มสีชมพูแบบนี้มาก่อนนะคะ เมื่อพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มคัดตัวอักษรพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
การทำงานทุกครั้งเด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม ตุลาคมเราใช้ตัวย่อ ตจุด คจุด พศ 2564 เขียนตัวย่อ 64 นะคะ ตัวอักษรที่ 1 ตัวอักษรทอมณโฑ ออกเสียงว่า ทอ อย่าลืมเว้น 2 นิ้วนะคะ ตัวอักษรทอมณโฑ ออกเสียงว่า ทอ ตัวอักษรทอมณโฑ ออกเสียงว่า ทอ ตีเส้นใต้ปิดค่ะ ตัวอักษรที่ 2 นะคะ ตัวอักษรทอผู้เฒ่า ออกเสียงว่า ทอ ตัวอักษรทอผู้เฒ่าออกเสียงว่าทอ ตัวอักษรทอผู้เฒ่าออกเสียงว่าทอ ตัวอักษรที่3นะคะ ตัวอักษรนอเณรออกเสียงว่า นอ ตัวอักษรนอเณรออกเสียงว่านอ ตัวอักษรนอเณรออกเสียงว่านอ ตัวอักษรที่4นะคะ ตัวอักษรทอธงออกเสียงว่าทอ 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 ตัวอักษรที่5นะคะ ตัวอักษรพอสำเภาออกเสียงว่าพอ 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 ขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะเด็กๆ ตัวอักษรที่6 ตัวอักษรสอศาลาออกเสียงว่าสอ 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 ตัวอักษรที่7นะคะ ตัวอักษรสอฤษีออกเสียงว่าสอ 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 ตัวอักษรที่8นะคะ ตัวอักษรลอจุลาออกเสียงว่าลอ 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 เรียบร้อยแล้วเขียนชื่อของเด็กๆนะคะ เขียนชื่อเสร็จก็เขียนชื่อโรงเรียนของเราด้วยนะคะ โรงเรียนศรีวิทยาค่ะ จากนั้นตีเส้นใต้ปิด เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทบทวนการเปล่งเสียงกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ทอมณโฑออกเสียงว่าทอ ทอมณโฑออกเสียงว่าทอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงว่าทอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงว่าทอ นอเณรออกเสียงว่านอ นอเณรออกเสียงว่านอ ทอธงออกเสียงว่าทอ ทอธงออกเสียงว่าทอ พอสำเภาออกเสียงว่าพอ พอสำเภาออกเสียงว่าพอ สอศาลาออกเสียงว่าสอ สอศาลาออกเสียงว่าสอ สอฤๅษีออกเสียงว่าสอ สอฤๅษีออกเสียงว่าสอ ลอจุฬาออกเสียงว่าลอ ลอจุฬาออกเสียงว่าลอ
ในขณะที่เด็กๆคัดตัวอักษรพร้อมทั้งเปล่งเสียงของตัวอักษร รบกวนคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอและถ่ายภาพงานที่เด็กๆคัดส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้ครูแคทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเปล่งเสียงตัวอักษรและคัดตัวอักษรบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้สามารถจำเสียงตัวอักษรและรูปของตัวอักษรได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูแคทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ